ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตวันนี้เราก็มาก้าวสู่ การเริ่มต้นในสุเราะห์ใหม่สุเราะห์อัลมาอิดะห์ซึ่งเป็นสุเราะห์ที่ นับว่าเป็นสุเราะห์ที่ 5หลังจากที่เราได้เรียนรู้สุเราะห์ฟาติฮะห์สุเราะห์บะเกาะเราะห์แล้วก็ อัลอิมรอนแล้วก็สุเราะห์อันนิสาแล้วก็สุเราะห์ที่ 5ของเราในวันนี้เนี่ยสุเราะห์อัลมาอิดะห์ซึ่งคำว่ามาอิดะห์เนี่ยหมายถึงอะไรฮะหมายถึง โต๊ะอาหารซึ่งในนี้เนี่ย ในสุเราะห์นี้เนี่ยมีการพูดถึงในหลายๆเรื่องราวและเป็นสุเราะห์ที่ถูกประทานลงมา ที่เรียกว่าสุเราะห์มะดานียะห์พี่น้องหนึ่งในความหมายของ สุเราะห์มักกียะห์หรือว่ามะดานียะห์เนี่ย ในความหมายที่ถูกต้องก็คือสุเราะห์มะดานียะห์เนี่ยคือสุเราะห์ที่ถูกประทานลงมา หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพ มาสู่นครมะดีนะห์ หมายความว่าไงฮะหมายความว่า ในบางอายะห์ที่ถูกประทานลงมาที่นครมักกะฮ์แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังอพยพ นะหลังท่านนบีอพยพมาเนี่ยคือหลังฮิจเราะห์ศักราชที่1เรานับว่าเป็นสุเราะห์มะดานียะห์นะเพราะว่าถูกประทานลงมาหลังจากอพยพซึ่งในความเข้าใจของบางคนที่มีความเข้าใจว่าสุเราะห์มักกียะห์คือถูกประทานที่นครมักกะฮ์สุเราะห์มะดานียะห์ถูกประทานที่นครมะดีนะห์คือการกลับไปหาสถานที่เนี่ยถือว่าเป็นการให้คำนิยามที่ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่เพราะว่าในสุเราะห์มาอิดะห์เนี่ยในบางอายะห์ในสุเราะห์มาอิดะห์เป็นอายะห์ที่ถูกประทานลงมาที่นครมักกะฮ์ แต่เพียงแต่ว่าเป็นการถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์แล้วคือหลังอพยพแล้วแต่ท่านนบีได้เดินทางกลับมาที่นครมักกะฮ์ซึ่งอายะห์นั้นเนี่ยจะถูกให้อายะห์ว่าเป็นอายะห์มะดานียะห์เพราะฉะนั้นสุเราะห์ในสุเราะห์มาอิดะห์ทั้งสุเราะห์เป็นสุเราะห์ ที่ถูกประทานลงมาหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพเพราะว่า ในอายะห์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะใช้ในอายะห์ที่ก่อนท่านนบีอพยพกับหลังท่านนบีอพยพเนี่ยมีบริบทต่างกันซึ่งในช่วงแรกในการดะวะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นครมักกะฮ์เนี่ยต้องการอะไรฮะต้องการการอธิบายให้กับผู้ปฏิเสธ ต้องการการอธิบายให้กับพวกมุชริกีนแล้วก็ต้องการการเน้นย้ำในเรื่องของหลักอะกีดะห์หลักการศรัทธาเพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าอายะห์มักกียะห์เนี่ยที่ถูกประทานก่อนอพยพเนี่ยเป็นอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำลังบอกกับใครฮะบอกกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบอกกับบรรดาพวกมุชริกีนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้ทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นในเมื่อต้องการที่จะให้คนที่ยังไม่เข้าใจแล้วเข้าใจเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาจึงประทานอัลกุรอานลงมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นอายะที่พูดเกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์หนึ่ง และสองเป็นอายะที่สั้นๆเพราะฉะนั้นสังเกตนะว่าหนึ่งในแนวทางที่บรรดาอุลามะให้เราได้ดูว่าอายะไหนมักกียะห์อายะไหนมะดานียะห์เนี่ยอายะไหนที่มันสั้นๆเนี่ยโดยมากแล้วจะเป็นอายะมักกียะห์เพราะอะไรเพราะต้องการการอธิบายให้กับพวกมุชริกีนในเมื่อเขายังไม่ทำความเข้าใจเนี่ยเราจึงต้องทำการอธิบายให้กับเขาด้วยกับคำที่สั้นๆให้เขาฟังแล้วก็เข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นในอายะสั้นๆในซูเราะห์สั้นๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยจะเป็นอายะ มักกียะห์ เพราะต้องการอธิบายให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจแล้วเขาจะได้เข้าใจง่ายๆแล้วเวลาฟังแล้วมันจะได้อะไรฮะมีความอยากในการที่จะฟังส่วนอายะมะดานียะห์เนี่ยเป็นอายะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาให้กับบรรดากลุ่มชนที่เขาได้ศรัทธาแล้ว นะโดยมากนะพี่น้องโดยมากเขาได้ศรัทธาแล้วเพราะฉะนั้นจึงเริ่มเวลาที่นครมักกะห์เนี่ยท่านนบีอพยพจากนครมักกะห์มาสู่นครมะดีนะห์ ที่นครมะดีนะห์เนี่ยเริ่มมีการอธิบายกฎเกณฑ์ต่างๆบทบัญญัติการละหมาดอิสราและมิอราจเนี่ยถูกประทานถูกได้รับท่านนบีได้รับบทบัญญัติการละหมาดมาก่อนอพยพเพียงแค่ปีหนึ่งหรือ2ปีแล้วท่านนบีก็ได้อพยพมาสู่นครมะดีนะห์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในปีที่2มีบทบัญญัติการถือศีลอดบทบัญญัติการจ่ายซะกาตแล้วบทบัญญัติการทำฮัจญ์นะมาเป็นฟัรดูในปีฮิจเราะห์ศักราชที่10ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำทีมไปนะพาบรรดาซอฮาบะห์ไปทำฮัจญ์ที่ได้เรียกว่าฮัจญะตุลวะดาเพราะฉะนั้นการอธิบายในเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วการตัดสินต่างๆการตัดสินต่างๆใน เหตุการณ์ที่นครมะดีนะห์เนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นอะห์กามเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆที่ต้องการที่ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาขยายความให้กับบรรดาซอฮาบะห์ได้ทำความเข้าใจจึงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอะห์กามซะมากเพราะฉะนั้นในอายะนี้นะพี่น้องในซูเราะห์มาอิดะห์เป็นอายะห์มะดานียะห์เป็นอายะห์ที่ถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีอพยพจากนครมักกะห์ ไปสู่นครมะดีนะห์ ท่านนบีทำการดะวะห์ในตอนแรกเนี่ยท่านนบีเกิดที่นครมักกะห์แล้วก็อยู่ที่นครมักกะห์ แล้วท่านนบีก็ได้รับวะฮีตอนท่านนบีที่นครมักกะห์ตอนอายุ40รับวะฮีมาแล้วท่านนบีก็ได้ดะวะห์ที่นครมักกะห์เนี่ย13ปี เพราะฉะนั้นอายะห์ไหนก็ตามที่ถูกประทานลงมาในระยะเวลา13ปีที่ท่านนบีที่นครมักกะห์ก่อนอพยพเรียกว่าอายะห์มักกียะห์ ส่วนอายะห์ไหนก็ตามที่ถูกประทานลงมาหลังจากท่านนบีอพยพ ที่เรานับว่าเป็นปีฮิจเราะห์ศักราชที่1เนี่ยหลังปีฮิจเราะห์ศักราชที่1เนี่ยถูกประทานลงมาหลังจากนั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าอายะห์มะดานียะห์ถึงแม้ว่าจะถูกประทานที่นครมักกะห์ก็ตามแต่ดูระยะเวลาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพมาสู่นคร มะดีนะห์แล้วจะถูกเรียกว่าอายะห์มะดานียะห์ แล้วของเราในวันนี้ในซูเราะห์มาอิดะห์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเริ่มต้นในอายะห์นี้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูเอาฟูบิลอุกูด อุฮิลลัตละกุมบะฮีมะตุลอันอามอิลลามายุตลาอะลัยกุมฆอยรมุฮิลลิศศอยดิวะอันตุมฮุรุมอินนัลลอฮะยะฮกุมุมายุรีด โอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย เอาฟูบิลอุกูด พวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาสัญญาด้วยกับบรรดาสัญญาต่างๆที่พวกเจ้าทั้งหลายได้รับการสัญญาเอาไว้ตรงนี้เนี่ยหมายถึงอุกูดเนี่ยหมายถึงพันธสัญญาทั้งหมด ไม่เป็นพันธสัญญาระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระหว่างเรากับตัวเราเองหรือว่าระหว่างเรากับบรรดาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอัลลอฮฺตะอาลาได้เน้นย้ำตั้งแต่ตอนต้นซูเราะห์โอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย อับดุลลอฮ์มัสอูดได้บอกว่าเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ยินว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูฟะอัศฆิอะลัยฮิซัมอัก ถ้าเจ้าได้ยินว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายหรือว่าอายะห์ใดก็ตามที่ได้เริ่มต้นด้วยคำว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายฟะอัศฆิอิลัยฮิซัมอักเขาบอกว่าให้ตั้งใจฟังให้ดีตั้งใจเงี่ยหูฟังให้ดีเพราะว่าอิบนุมัสอูดได้บอกว่าถ้ามันไม่ใช่คำสั่งก็จะเป็นสิ่งที่ห้ามเป็นการห้ามหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาเรียกพวกเราให้เราตั้งใจฟังแล้วให้เรารู้ว่าหลังจากคำว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูเนี่ยต้องมีคำสั่ง จะไม่ถ้าไม่ได้สั่งก็จะเป็นคำห้าม ซึ่งในอายะนี้เนี่ยก็มีคำสั่งให้เราเอาใจใส่ในการรักษาสัญญาด้วยกับสัญญาต่างๆที่เราได้ทำการสัญญาเอาไว้คือทำสัญญาที่เราได้สัญญาอะไรกับใครไว้ก็ตามให้มันสมบูรณ์แบบแล้วทำโดยที่ไม่ต้องมีการอะไรนะไม่ต้องมีการเบี้ยวสัญญาไม่มีการบิดพลิ้วสัญญา อุฮิลลัตละกุมบะฮีมะตุลอันอามอิลลามายุตลาอะลัยกุมฆอยรมุฮิลลิศศอยดิวะอันตุมฮุรุม อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอุฮิลลัตละกุมนะได้ถูกเป็น อะไรฮะเป็นของฮาลาลกับพวกเจ้าบะฮีมะตุลอันอามบะฮีมะตุลอันอามก็คือปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอูฐหรือว่าวัวหรือว่าแพะแกะ เป็นความเมตตาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้กับพวกเจ้าอิลลามายุตลาอะลัยกุมนอกจากสิ่งที่ได้ มีการเรียกชื่อให้กับพวกเจ้าหมายความว่า ปศุสัตว์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราไว้ว่าอุฮิลลัตละกุมว่าเดิมๆแล้วเนี่ยเป็นของฮาลาลนอกจากอะไรฮะอิลลามายุตลาอะลัยกุมนอกจากสิ่งที่มีการกล่าวชื่อไว้ให้กับพวกเจ้า แสดงว่าอะไรครับพี่น้องแสดงว่าสิ่งที่เป็นของฮารอมเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะเอ่ยไว้ว่าสิ่งนี้ฮารอม เดิมๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการกินเนี่ยเป็นของฮาลาล นอกจากสิ่งที่มีกล่าวไว้ว่าเป็นของฮารอมที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าสิ่งนี้ฮารอมสิ่งนั้นฮารอมพี่น้องถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราหากว่าเราเอาของฮารอมมาเทียบกับของฮาลาลเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าของฮาลาลเนี่ยเยอะแยะไปหมดอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้กล่าวของฮารอมถ้าวันใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าสิ่งนั้นฮาลาลสิ่งนั้นฮาลาลสิ่งนั้นฮาลาลนะหรือว่าถ้าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าสิ่งนั้นฮาลาลแสดงว่าอะไรฮะแสดงของฮารอมเนี่ยเยอะไปหมดแต่ในวันนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเพียงแค่ของฮารอมเพราะฉะนั้นนี่เป็นเนียมะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราว่าพระองค์ได้บอกว่า อุฮิลลัตละกุมบะฮีมะตุนอันอาม เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งฮาลาลสำหรับพวกเจ้าในเรื่องของปศุสัตว์ต่างๆอิลลามายุตลาอะลัยกุมนอกจากสิ่งที่มีการ อะไรฮะมีการเอ่ยชื่อมาให้กับพวกเจ้า ซึ่งในอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามไว้หนึ่งในนั้นก็คือฮุรริมัตอะลัยกุมุลมัยตะวัดดัมวะละฮมุลคินซีร สิ่งต้องห้ามสำหรับพวกเจ้าก็คืออะไรฮะก็คือซากศพ ซากสัตว์ วัดดัมแล้วก็เลือดวะละฮมุลคินซีรแล้วก็เนื้อหมูนะจนกระทั่งจบอายะนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้หรือว่าในกฎเกณฑ์ในการที่เราจะ กินสัตว์ในหนังสือฟิกที่บรรดาอุลามะได้รวบรวมให้กับเราเนี่ยก็คือนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าสัตว์ที่ต้องห้ามในการกินเนี่ยกุลลุซีมิคลาบินมินัตตุยูรวะกุลลุซีนาบินมินัสซิบะทุกสัตว์ที่อะไรนะที่ใช้กรงเล็บในการล่าเหยื่อ นกทุกตัวที่ใช้กรงเล็บในการล่าเหยื่อ วะกุลลุซีนาบินมินัสซิบะแล้วก็ทุกๆสัตว์ดุร้ายที่ใช้เขี้ยวในการ ล่าเหยื่อเพราะเราจะสังเกตว่าสัตว์ที่ศาสนาอนุญาตให้เราได้กินได้เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเป็นสัตว์ที่อะไรฮะที่กินหญ้าไม่ใช่สัตว์ล่าเนื้อและนกก็เหมือนกันเป็นนกที่ กินอะไรฮะกินพืชกินหนอนกินอาหารอะไรต่างๆซึ่งไม่ใช่นกที่มีการล่าเหยื่อตรงนี้เนี่ยพี่น้องตรงนี้เป็นความอะไรฮะ ความ เที่ยงธรรมของอิสลามหรือว่าความเป็นกลางของอิสลามอิสลามเราไม่ได้ว่าห้ามเรากินสัตว์ ไม่ได้ห้ามเรากินสัตว์จนกระทั่งว่าเรากินได้แต่ผักอย่างเดียวแล้วอิสลามเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้เรากินสัตว์ที่มันดุร้ายจนกระทั่งว่าร่างกายของเราเนี่ยจะได้เนื้อสัตว์ที่มันกินสัตว์มาแต่อิสลามเราเนี่ยให้เรากินสัตว์ที่กินพืช ซึ่งเนื้อของสัตว์ที่กินพืชเนี่ยจะไม่เหมือนกับสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์มา เพราะนั้นนี่คือฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาให้กับมนุษย์และผู้ที่สร้างมนุษย์เนี่ยจะรู้ดีว่ามนุษย์เนี่ยมีความต้องการในการกินแบบไหนเพราะฉะนั้นการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามเราในการ กินสัตว์ที่ล่าเนื้อเนี่ยถือเป็นอะไรฮะเป็นความเมตตาของพระองค์เป็นฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ต้องการแล้ว ได้วางมาให้กับเราในเรื่องของการกินเพราะฉะนั้นในการกินของเราเนี่ยสัตว์ที่เรากินเนี่ยไม่ใช่สัตว์ดุร้ายแล้วก็ไม่ใช่สัตว์ที่ล่าเนื้อไม่ใช่สัตว์ที่กินเนื้อแต่เรากินสัตว์ที่กินพืชเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันจะต่างกับเนื้อสัตว์ที่กินเนื้อหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ล่าเนื้อ อิลลามายุสลาอะลัยกุมฆอยรมุฮิลลิศศอยดิวะอันตุมฮุรุม อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่า ฆอยรมุฮิลลิศศอยดิวะอันตุมฮุรุมในตอนที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ อะไรฮะได้ทำการ ของอิหรอมอยู่ ก็ไม่เป็นที่อนุญาตในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะทำการอะไรฮะทำการล่าสัตว์ ในตอนที่พวกเจ้าเป็นคนที่ ของอิหรอมอยู่อินนัลลอฮะยะฮกุมุมายุรีดแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงตัดสินในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์ ดูนะพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาได้วางกฎเกณฑ์มาให้กับเราแล้วก็บอกให้เรารู้ว่าอินนัลลอฮะยะฮกุมุมายูรีดแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงตัดสินในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรฮะหน้าที่เราคือที่บรรดาซอฮาบะห์ได้บอกซะมิอ์นาวะอะฏออนะ เราฟังแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติตามแล้วคือฟังแล้วก็ปฏิบัติตามหนึ่งในกฎเกณฑ์นะหนึ่งในกฎเกณฑ์ของการที่จะบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราเนี่ยเชื่อฟังจริงๆก็คืออะไรก็คือการปฏิบัติตามในเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกมาให้กับเราว่าสิ่งไหนที่เป็นของที่ฮารอมแล้วก็สิ่งไหนที่เป็นของที่ฮาลาลให้เราได้ กินได้ เราก็กินตามกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกสิ่งไหนที่เป็นของฮารอมเราก็อดไว้ในโลกดุนยาเพื่อในโลกหน้าเนี่ยในโลกหน้าเวลาที่เราได้สวงสวรรค์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับเราเนี่ยเราจะได้อยากจะกินอะไรเราก็ได้กินอินนัลลอฮะยะฮกุมุมายูรีดแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงตัดสินในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และแน่นอนสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประสงค์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นมัสลาฮะห์เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมวลมนุษย์อยู่เสมอ บางครั้งเนี่ยเราไปถึงฮิกมะห์ คืออะไรฮะเราไปถึงเหตุผลเพราะอะไรแต่บางครั้งเนี่ยเราจะไปไม่ถึงเหตุผล แล้วนี่คือมนุษย์ยุคของเรากับยุคของซอฮาบะห์เนี่ยต่างกันพี่น้องบรรดาซอฮาบะห์ในเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกฎเกณฑ์ใดมาแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไรฮะเขาจะบอกว่าซะมิอ์นาวะอะฏออนะท่านนบีบอกอะไรมาเนี่ยไม่มีการถามว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งสิ่งนี้มาสิ่งนั้นนะเพราะอะไรเพราะอะไรแต่ท่านนบีบอกมาบรรดาซอฮาบะห์คือซะมิอ์นาวะอะฏออนะได้ยินแล้วก็ทำตามทันที แล้วก็ไม่ต้องถามเหตุผลแล้วก็ค่อยมาทำการปฏิบัตินี่คืออะไรนะพี่น้องนี่คือหลังจากที่พวกเขาทั้งหลายเนี่ยได้รับการ ปลูกฝังในเรื่องของหลักการศรัทธาเรื่องของหลักอะกีดะห์กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแล้วเขาก็พอเวลาที่เขาได้ยินคำสั่งมาเขาก็จะปฏิบัติตามโดยที่ไม่ต้องมาสร้างข้อสังเกตหรือว่าไม่ต้องมาหาเหตุผลหรือว่าไม่ต้องมาอะไรแต่ถ้าหากว่าวันใดที่เขาได้รู้เหตุผลถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับเราในการที่เราได้ปฏิบัติอิบาดะห์ด้วยแล้วเราก็รู้เหตุผลด้วย อายะที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตุฮิลลูชะอาอิรัลลอฮ์วะลัชชะฮรัลฮารอมวะลัลฮัด วะลัลกะลาอิดวะลาอามีนัลบัยตัลฮารอมยับตะกูนฟัฎลันมิรร็อบบิกุมวะริฎวานะวะอิซาฮะลันตุมฟัศตาดูวะลายัจริมันนะกุมชะนะอานุกอมินอันซัดดูกุมอะนิลมัสยิดิลฮารอมอันตะอ์ตะดูวะตะอาวะนูอะลัลบิรวัตตักวาวะลาตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน วัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะชะดีดุลอิกาบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ในตอนต้นอายะว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูเช่นกันนะพี่น้องดังที่เราได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่าอิบนุมัสอูดได้บอกว่าเวลาที่เราได้ยินเวลาที่พวกเจ้าได้ยินคำตรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายให้ตั้งใจฟัง เพราะถ้าไม่ใช่คำสั่งก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ห้ามแล้วในอายะที่หนึ่งเนี่ยเป็นคำสั่ง สั่งว่าให้รักษาสัญญา รักษาตามกฎเกณฑ์ที่เจ้าได้วางกฎเกณฑ์กันเอาไว้วางสัญญากันเอาไว้และในอายะนี้เนี่ยเป็นการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามอัลลอฮฺบอกว่าลาตุฮิลลูชะอาอิรัลลอฮ์ พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ ละเมิด ชะอาอิรในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าไงฮะหมายความว่าสิ่งต้องห้ามที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ใช้ให้เรา ให้เกียรติสิ่งต้องห้ามนั้นหรือว่าใช้ให้เราละทิ้งสิ่งต้องห้ามนั้นเนี่ย เราจึงต้องออกห่างจากสิ่งต้องห้ามนั้นแล้วการต้องห้ามในอายะนี้เนี่ยเป็นการต้องห้ามที่ครอบคลุมทั้งอะไรฮะทั้งห้ามการปฏิบัติแล้วก็การที่เราจะอะไรฮะเราจะ การที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามการที่เราไปเชื่อว่ามันเป็นของฮาลาล เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกลาตุฮิลลูชะอาอิรัลลอฮ์อย่าไปบอกว่าชะอาอิรของอัลเลาะห์ตะอาลาสิ่งต้องห้ามของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเป็นของฮาลาล หมายความว่าไงพี่น้องในการที่เราบอกว่าของฮาลาลเนี่ยเป็นของฮารอม แล้วการที่เราบอกว่าของฮารอมเป็นของฮาลาลถือเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเราเอาไว้เพราะฉะนั้นในอายะนี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าลาตุฮิลลูชะอาอิรัลลอฮ์อย่าไปเอากฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ต้องห้ามเอาไว้เนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นของฮาลาลเพราะฉะนั้นพี่น้องอันนี้คือรายละเอียดที่เราต้องเอาใจใส่นะในอายะแรกเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราในเรื่องของอะไรฮะ ของที่อนุมัติและพระองค์ก็ได้บอกว่านอกจากสิ่งที่พระองค์ได้ วางเป็นสิ่งต้องห้ามให้กับเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกินเนี่ย เดิมๆแล้วเนี่ยเป็นของที่ฮาลาลเพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นของฮารอม ต้องมีหลักฐาน ต้องมีตัวบทอย่างเช่นในการที่เราบอกว่าสัตว์ที่ล่าเนื้อเนี่ยเป็นของฮารอมเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าสิ่งที่สัตว์ที่ต้องห้ามเนี่ยคืออะไรกุลุซีนาบินมินัสซิบะวะกุลุซีมิคลาบินมินัตตุยูรทุกสัตว์ที่ใช้เขี้ยวในการล่าเหยื่อ ทุกสัตว์ดุร้ายนะที่ใช้เขี้ยวในการล่าเหยื่ออุลามะได้จึงได้มีการอะไรฮะมีการมาดูว่าสัตว์ไหนบ้างที่เป็นสัตว์ที่ดุร้ายวะกุลลุซีมิคลาบินมินัตตุยูรแล้วก็ทุกสัตว์ที่ใช้ทุกนกที่ใช้กรงเล็บในการล่าเหยื่อนะถือเป็นสัตว์ที่เป็นต้องซึ่งกฎเกณฑ์2ข้อนี้ถือเป็นอะไรฮะข้อที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกฎเกณฑ์ให้กับเราในเรื่องของสัตว์ที่เป็นที่ต้องห้าม เพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกว่า สิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของฮารอมเนี่ยเราต้อง มีตัวบทหลักฐาน และในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าแล้วก็อย่าบอกว่าของฮารอมเนี่ย เป็นของฮาลาลก็คือลาตุฮิลลูชะอาอิรัลลอฮ์นะอุลามะได้บอกว่ามุฮัรรมาตุฮุลลตีอะมะรกุมบิตะอซีมิฮาวะอะดะมิฟิอลิฮาก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเป็นของต้องห้ามเป็นของฮารอมแล้วก็ใช้ให้พวกเจ้าได้เอาใจใส่แล้วก็ใช้พวกเจ้าว่าอย่าทำสิ่งนั้น อย่าทำสิ่งนั้นแล้วก็อย่าบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของฮาลาลด้วยวะละชะฮรัลฮารอม และ อะไรฮะเดือนแห่งการต้องห้ามซึ่ง เดือนแห่งการต้องห้ามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการห้ามไว้เนี่ย ห้ามการอะไรฮะห้ามการต่อสู้กัน ใน เดือนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ต้องห้าม เพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงได้บอกว่าเดือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ต้องห้ามการไก่ตาเนี่ยอุลามะบางกลุ่มบอกว่าหรือว่าจุมฮุรอุลามะได้บอกว่าอายะนี้เนี่ยเป็นอายะที่บอกว่าอันนั้นไก่ตาฟีอัลอัชฮุริลฮุรุมมันซุคการต่อสู้ ในเดือนที่ฮารอมเนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรฮะถูกมันซุคถูกยกเลิกไปในอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะอิซันซะละคัลอัชฮุรุลฮุรุมฟะกตุลุลมุชริกีนฮัยซุวะญัดตุมูฮุมแล้วเวลาที่เดือนฮารอมเนี่ยได้หมดไป นะก็จงทำการจัดการ ต่อสู้กับพวกมุชริกีนโดยที่พวกเขาทั้งหลายไม่ว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้พบกับพวกเขาที่ไหนอันนี้รายละเอียดเราไปดูในเรื่องในบทที่บรรดาอุลามะได้เขียนไว้ในเรื่องของ การญิฮาดหรือว่าในเรื่องของการต้องห้ามนะ และอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกต่อมาว่าวะลัลฮัดวะลัลกอลาอิดหมายความว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นอย่าบอกว่า สิ่งนี้เนี่ยเป็นของ ฮาลาล ใน มักกะห์ ในช่วงฤดูกาลฮัจญ์หรือว่าอุมเราะห์ เพราะฉะนั้นพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยอย่าละเมิดในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเป็นวางกรอบเอาไว้หมายความว่าไงพี่น้อง ในช่วงฤดูเทศกาลฮัจญ์เนี่ยจะมีการเชือดสัตว์แล้วก็มีการทำอะไรฮะมีการสำหรับคนที่ไปทำฮัจญ์ตะมัตตุหรือว่า คนที่ทำฮัจญ์ตะมัตตุหรือว่ากิรอนเนี่ยให้มีการทำการอะไรฮะทำการเชือดสัตว์ที่เรียกว่าการเชือดสัตว์ ชุกรอนเชือดสัตว์ในการขอบคุณหรือว่าคนที่ได้ ละเมิดในการทำในการ ทิ้งวาญิบก็ต้องมีการเชือดดำเพราะฉะนั้นในตอนที่อยู่ในช่วงการเทศกาลการทำฮัจญ์เนี่ยจะมีอะไรฮะจะมีสัตว์ที่เขาได้ทำการเชือดมากมายเพราะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าลาตุฮิลลุวะลัลฮัจญ์วะลัลกอลาอิดพวกเจ้าทั้งหลายอย่าละเมิด สัตว์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ทำการเชือดด้วยการอะไรฮะไม่ว่าจะเป็นการไปขโมยมาหรือว่าการไปแอบเอามาหรือว่าการไปตัดบางส่วนของมันมาแล้วหรือว่าการไปแอบลักมาเพราะอะไรฮะเพราะเวลาที่มันมีเยอะเนี่ยเขาก็อาจจะมีการละเมิดในสิ่งที่หรือว่าคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของที่อะไรฮะเป็นของที่มีการพลีแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากจะเอาไปที่ไหนก็ได้อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกเราตรงนี้ว่าวะลัลฮัจญ์และถึงแม้ว่าในเรื่องของการเชือดสัตว์ก็ตามใครเป็นเจ้าของกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปละเมิดของใครก็ได้วะลัลกอลาเอด และอัลกอลาเอดกอลาเอดเนี่ยคือชนิดหนึ่งของหนึ่ง ในชนิดของการเชือดสัตว์ ที่ เป็นกฎเกณฑ์ เฉพาะที่บรรดาอุลามะได้วางมาก็คือเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ได้ทำการเชือดใน เทศกาลในการทำฮัจญ์ และอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะลาอามีนัลบัยตัลฮารอมและอย่าละเมิดนะอย่าละเมิดคนที่ได้รับการปลอดภัย ในดินแดนฮารอมในบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คืออะไรฮะคืออย่าละเมิดคนที่ ได้รับความปลอดภัยในการมุ่งตรงมาสู่การทำฮัจญ์ที่บัยตุลลอฮ์ที่บ้านของเราหรือว่ามุ่งตรงมาในการทำอุมเราะห์ยะบะตะกูนะฟัฎลัมมิรร็อบบิฮิมวะริฎวานะโดยที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยมีความหวังในความโปรดปรานจากผู้อภิบาลของพวกเขา และมีความหวังในการพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยมาทำฮัจญ์หรือมาทำอุมเราะห์แล้วเขามีเป้าหมายในการอะไรมาทำฮัจญ์โดยตรงหรือว่าเขามีอะไรฮะมีเป้าหมายในการมาทำการค้าด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้มุ่งตรงมาในการจะมาทำฮัจญ์เนี่ยพวกเจ้าอย่าไปละเมิดเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนที่ได้รับความปลอดภัยเวลาที่ได้มาในบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาในดินแดนฮารอมเนี่ยเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าอย่าไปละเมิดพวกเขาอย่าไปละเมิดคนที่ได้รับความปลอดภัยในการมาบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยมีความหวังในความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็หวังในความพึงพอใจจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้เน้นย้ำกับอะไรฮะกับการฉวยโอกาสของบรรดาชาวกุเรชพวกกุเรชที่นครมักกะฮ์จากการฉวยโอกาสว่าอย่าฉวยโอกาสในช่วงเทศกาลอะไรฮะในช่วงเทศกาลในการทำอิบาดะห์ แล้วก็อย่าใช้โอกาสตรงนั้นเนี่ยในการอะไรฮะในการละเมิดเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยผู้คนก็จะไม่ค่อยเข้ามาแต่เวลาที่มีผู้คนเข้ามาเนี่ยอย่าละเมิดในเหตุการณ์ในตอนนั้นเพราะว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยมากันเพื่อหวังความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็หวังความเมตตาจากพระองค์หวังความพึงพอใจจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิซาฮะลัลตุมฟัสตอดูแล้วเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ตะฮัลล้นแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการฟัสตอดูให้ทำการ ล่าสัตว์ได้ หมายความว่าในการล่าสัตว์เนี่ยเป็นที่ต้องห้ามสำหรับคนที่อยู่ในช่วงเทศกาลฮัจญ์กำลังทำฮัจญ์อยู่ จนกว่าเขาจะได้ทำการตะฮัลล้นเรียบร้อยแล้ว วะลายัจริมันนะกุมชะนะอานุกอมินอันซัดดูกุมอานิลมัสยิดิลฮารอมิอันตะอ์ตะดู แล้วอย่าให้ความเกลียดชังกลุ่มชนหนึ่งของกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยมาอะไรฮะมาทำให้พวกเจ้าทั้งหลายคืออย่าให้ความเกลียดชังของกลุ่มชนหนึ่งหรือว่าการเป็นศัตรูกันกับกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยหรือว่าการที่พวกเขาทั้งหลายได้มีความเป็นศัตรูกับพวกเจ้าเนี่ยอย่าให้มัน มาทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยอะไรฮะพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย ได้ออกห่างจากมัสยิดฮารอมก็คือเวลาที่เราเกลียดชังกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยแล้วก่อนตอนที่เขายัง มีอำนาจอยู่ที่นครมักกะฮ์อย่าให้การเกลียดชังนั้นเนี่ยทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย ต้องอะไรฮะต้อง ออกห่างจากมัสยิดฮารอม แล้วก็อย่าให้ความเกลียดชังนั้นเนี่ยทำให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ไปทำการละเมิดสิทธิของพวกเขาโดยที่ อะไรฮะโดยที่เราให้เราเนี่ย ปฏิบัติในกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาและความเกลียดชังพี่น้องในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเตือนบรรดาพวก ผู้มีศรัทธา ว่าอย่าให้ความเกลียดชังของกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยคือแน่นอนว่าเวลาที่เราได้ถูกขับไล่ออกจากเวลาที่บรรดาซอฮาบะห์ถูกขับไล่ออกจากนครมักกะฮ์มาเนี่ยแล้วเขาอยู่ที่นครมะดีนะห์แน่นอนความเป็นอยู่ของเขา ถูกขับไล่ออกมาจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาได้กลับไปเนี่ยอย่าให้ความเกลียดชังของเขาเนี่ยทำให้มันมาทำให้พวกเจ้าเนี่ย ไม่อยากจะเข้าไปในดินแดนบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มาทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยไปแล้วไปละเมิด สิทธิของพวกเขาวะตะอาวานูอะลัลบิรวัตตักวาและพวกเจ้าทั้งหลายจงช่วยเหลือกันเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกถึงสิ่งต้องห้าม ในการละเมิดหรือว่าในการที่ในความเกลียดชังที่ทำให้พวกเจ้าทั้งหลายไม่อยากจะเข้าไป ในดินแดนฮารอม อัลลอฮฺบอกว่าตะอาวานูอะลัลบิรวัตตักวาและพวกเจ้าทั้งหลายจงทำการช่วยเหลือกันในเรื่องของความดีแล้วการยำเกรงและอย่าทำการช่วยเหลือกันในเรื่องของ อิสมวัลอุดวานเรื่องของบาปแล้วก็เรื่องของการเป็นศัตรูกัน วัตตะกุลลอฮ์และจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือกันในเรื่องของการยำเกรงแล้วก็ความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสนาอัลลอฮ์ตะอาลาส่งเสริมแล้วการช่วยเหลือกันในเรื่องของสิ่งที่เป็นบาปแล้วการสร้างความเป็นศัตรูเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสนาได้ตำหนิวัตตะกุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าดังนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือสิ่งที่เราจะปฏิบัตินั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่อะไรฮะ สิ่งที่เกิดมาจากความรู้สึกของเรามาจากหัวใจของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะยำเกรงสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เนี่ยต้อง ละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นและมาจากความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะชะดีดุลอิกอบและให้รู้ว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ มีการลงโทษที่ รุนแรง นะเวลาที่อัลลอฮฺได้กล่าวถึงข้อต้องห้ามพระองค์ก็ได้บอกให้เรารู้ว่าการลงโทษของพระองค์นั้นรุนแรงมากเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงภาคผลที่พระองค์ได้เตรียมให้กับเราพระองค์ก็จะบอกว่า ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลานั้นกว้างขวางการอภัยของอัลลอฮฺตะอาลานั้นกว้างขวางพระองค์ทรงมีความรักต่อพวกเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามเราเนี่ยให้เราระวังแล้วก็ออกห่างเพราะว่าการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยเป็นการลงโทษที่แสนเจ็บปวดเราจึงต้องอยู่ระหว่างอะไรฮะระหว่างการ ละทิ้งสิ่งต้องห้ามแล้วก็เกรงกลัว บทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อยู่ในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์โดยที่มีความหวังสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมมาให้กับเราวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์